ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นานมาแล้วที่เฉินเซี่ยงลาจากกลุ่มคณะของเซียนเซียนและในที่สุดเขาก็ได้หวนกลับมาพบพวกนางอีกครั้ง ในครั้งที่เฉินเซี่ยงลาจากพวกนางไปไม่มีใครคาดคิดว่าการกลับมาพบกันในครั้งนี้จะมีอุปสรรคมากมายให้ต้องแก้ไขดังนั้นห้วงอารมณ์ของทุกคนในยามนี้จึงเต็มไปด้วยความชื่นมื่นปลื้มปีติ สามีข้าข้านึกว่าจะไม่ได้พบหน้าเจ้าอีกแล้ว เซียนเซียนยิ้มอย่างอ่อนหวานและด้วยความห่วงหาในใจทำให้นางโผล่เข้าไปสวมกอดกับเฉินเซี่ยงอย่างแนบแน่น หลงเสวียอีและคนอื่นๆต่างออกมาจากพระราชวังหยกพวกนางเข้าไปสวมกอดกับหญิงสาวคนอื่นๆเช่นกัน ภายใต้วัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลมนตราต่างๆมีความสอดคล้องกันไม่มากนัก จึงส่งผลให้มนตราต่างๆไม่สามารถใช้งานได้ยกตัวอย่างเช่นอัครมิตรมนต์อัครเหินภาและมนต์อัครการเวลาเป็นต้น อย่างไรก็ตามมนต์อัคระจากยันตราวิถีรังสรรค์ในตำนานและมหายันตราวิถีรังสรรค์ยังมีความสอดคล้องจึงไม่มีปัญหาในการใช้งาน พวกเขาพูดคุยกันในเรื่องต่างๆก่อนจะแยกย้ายกันไปพักผ่อนและเป็นที่แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงที่ห่างหายไปเป็นเวลานานย่อมใช้เวลากับคนรักของในยามค่ำคืนอย่างสุขสม หมู่บ้านร้อยบุปผาสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วแน่ละว่ามันเป็นเพราะความล้ำเลิศของสำนักโอสถร้อยบุปผาเฉินเซี่ยงที่กลับมาแล้ว จึงได้ถ่ายทอดวิธีการกลั่นปรุงเม็ดยาผสมพันธุ์ไทหยวนให้กับฟงหยูเจียและคนอื่นๆในสำนักโอสถร้อยบุปผา หลายวันต่อมาเฉินเซี่ยงได้ไปพบกับหลู่ชีเหลียนเนื่องจากนางแจ้งมาว่ามีเรื่องสำคัญต้องการพูดคุยกับเขา ในแต่ละครั้งที่เฉินเซี่ยงมีโอกาสได้กลับมาพบกับหลู่ชีเหลียนเขามักตกตะลึงในความสง่างามของนางทุกครั้งไป สำหรับความงดงามของหลู่ชีเหลียนนั้นสามารถกล่าวได้ว่ามันเป็นอารมณ์ของอิสตรีผู้สูงส่งและทรงพลังซึ่งมันเป็นอารมณ์ที่เฉินเซี่ยงรู้สึกโปรดปรานอย่างที่สุด พี่สาวชีเหลียนท่านมีเรื่องสำคัญอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามยามนี้เขาพบว่าหลู่ชีเหลียนกำลังหารืออยู่กับสองหญิงงามร่างเล็กที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกันและนั่นคือเสี่ยวลี่จือและเสี่ยวไปฟง หลายวันมานี้เจ้ามัวแต่หลงระเริง ฉะนั้นข้าจะไม่พูดเรื่องนี้กับเจ้าหลู่ชีเหลียนกล่าวเสียงขุ่นๆนางหันมองไปยังเสี่ยวลี่จือและเสี่ยวไปฟงแล้วจึงกล่าวว่าบอกเขาถึงเรื่องที่พวกเจ้าได้ค้นพบ นับตั้งแต่มาถึงที่นี่เฉินเซี่ยงก็มัวหลงระเริงอยู่กับเรื่องอย่างว่าจนลืมตรวจสอบเกี่ยวกับสถานการณ์ของที่นี่ไปเสียสนิทแต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ยอมรับคำตำหนิของหลู่ชีเหลียน เกี่ยวกับวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลข้าก็พอรับรู้มาบ้างแล้วเฉินเซี่ยงยิ้มแห้งๆก่อนจะหันมองไปยังเซียวไปฟงและเสี่ยวลี่จือทั้งสองล้วนเป็นหญิงสาวที่สนิทสนมกับเขาเช่นเดียวกัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ของวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลแต่มันถือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเจ้า เสี่ยวลี่จือกล่าวหลังจากดินแดนแห่งวัฏจักรหมื่นเต๋าถูกผสานเรื่องของเจ้าก็กลายเป็นที่พูดถึงของผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเป็นเพราะการกระทำของเจ้ามักเป็นเรื่องใหญ่ที่มีความสำคัญ ช่วยไม่ได้ใครใช้ให้ข้าเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์เช่นนี้ เฉินเซี่ยงยักไหล่ เหล่าบรรพกาลต้นกำเนิดวิธีรังสรรค์กลับมาที่นี่แล้วและพวกนั้นรับรู้เรื่องของเจ้าเช่นกันเซียวไปฟงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึมจากข้อมูลที่พวกเราค้นพบระบุว่าปรมาจารย์โรจือหยางหรือท่านปู่ทวดของฉินชวงได้ติดตามมากับเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ เรื่องนี้ข้ารู้อยู่ก่อนแล้วเฉินเซี่ยงกล่าวแต่จะว่าไปแล้วข้าเองก็กำลังอยากรู้สถานการณ์ของเขาเพราะเสี่ยวชวงคือพวกพ้องของเราและเขาเป็นถึงญาติผู้ใหญ่ของนาง พวกเรารู้มาว่าเขาตกตายแล้ว เซียวลี่จือกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง เฉินเซี่ยงพลันชะงักสีหน้าเดชบุญที่ฉินชวงออกจากพระราชวังหยกและกำลังเยี่ยมเยียนหญิงงามในหมู่บ้านร้อยบุปผา อาวุโสโร่ตกตาย แล้วทีนี้ข้าจะบอกกับเสี่ยวชวงอย่างไร นี่เป็นข่าวร้ายที่ทำให้เขาทั้งโศกเศร้าและหนักใจอย่างยิ่ง ชั่วขณะนั้นแมวสีขาวได้บินเข้ามาทางหน้าต่างแน่ละว่านางคือเจ้าแมวน้อยเย่เอ๋อ และปัจจุบันนางก็อยู่ในหน่วยสอดแนมแห่งหมู่บ้านร้อยบุปผา เย่เอ๋อบินเข้ามาเกาะไหล่เฉินเซี่ยงข้าจะอาสาเป็นคนพูดเรื่องนี้กับเสี่ยวชวงรับรองว่าข้าจะพยายามหาวิธีที่นุ่มนวลที่ ที่สุด อาวุโสโร่ตกตายได้อย่างไร ใครเป็นคนสังหารเขา เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เย่เอ๋อส่ายหัวก่อนที่เซียวไปฟงจะกล่าวว่าพวกเรารู้แค่ว่าเขาตกตายในอาณาจักรเทพจวงหยวน อาวุโสกู่ถงอยู่กับอาวุโสโร่ พวกเจ้ามีข่าวเกี่ยวกับอาวุโสกู่ถงหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามน้ำเสียงของเขาบ่งบอกถึงความสับสนเป็นอย่างมาก ปรมาจารย์กู่ถงหายตัวไปและมีการตั้งค่าหัวในการตามล่าเสี่ยวลี่จือกล่าวแม้เหล่าบรรพกาลจะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแต่พวกนั้นเชื่อว่าเจ้าจะต้องตกตายในดินแดนวิถีรังสรรค์ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเข้าใจแล้วข้าจะพยายามซุ่มซ่อนตัวตนเอาไว้ ยามนี้กลุ่มคณะของพี่สาวฟงกำลังเรียนรู้การกลั่นปรุงเม็ดหญ้าพสวรรค์ไทหยวนหลังจากพวกนางบรรลุพวกเจ้าทุกคนจะมีความก้าวหน้าในหลักฐานพลัง ปัจจุบันการกลับมาของเจ้ายังเป็นความลับอยู่แม้กระทั่งเมืองมังกรเก้าสวรรค์ก็ยังไม่รู้ว่าพวกเรามีการติดต่อกับเจ้าหลู่ชีเหลียนกล่าวฉะนั้นเรื่องของเจ้าจะไม่มีรั่วไหลออกจากหมู่บ้านร้อยบุปผา สำหรับสมาชิกหมู่บ้านร้อยบุปผามักเก็บตัวอยู่ในขุมกำลังตลอดเวลาและหากจะมีใครออกไปนอกขุมกำลังบ่อยครั้งก็คือหน่วยสอดแนมเท่านั้น ถือเป็นเรื่องดีทีเดียว เฉินเซี่ยงพยักหน้าการไปเยี่ยมเยียนสหายเก่าที่เมืองมังกรเก้าสวรรค์ไม่ได้เป็นเรื่องเร่งด่วนสำหรับเขา ด้วยความแตกต่างของดินแดนแห่งวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าเขาจำเป็นต้องระวังตัวให้มากที่สุด ก่อนหน้านี้ตระกูลอสุนีบาตวิถีรังสรรค์มีการติดต่อกับตระกูลเซียนอสุนีบาตวิถีรังสรรค์ที่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ ดังนั้นตระกูลเซียนอสุนีบาตวิถีรังสรรค์จะต้องรับรู้เรื่องการบ่มเพาะมังกรปีศาจเพชฌฆาตของเขาและหากพวกมันรับรู้ว่าเขามาถึงดินแดนแห่งนี้ย่อมมีการระดมกำลังออกไล่ล่าเขาอย่างแน่นอน อาณาจักรเทพจวงหยวนมีความลึกลับอย่างยิ่งปัจจุบันพวกเราไม่รับรู้ถึงตำแหน่งที่ตั้งแต่รับรู้มาว่าเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์อยู่ที่นั่นเย่เอ๋อกล่าว เสี่ยวเสี่ยวลี่จือกล่าวเสริมขึ้นมาอาณาจักรเทพจวงหวนไม่ใช่ดินแดนแยกส่วนมันสมควรอยู่ที่ใดสักที่ในวัฏจักรนิรันดร์บรรพกาลมีความเป็นไปได้ว่าตำแหน่งที่ตั้งจะเป็นห้วงมิติที่มีความพิเศษเพราะหากเป็นห้วงมิติทั่วๆไปที่เชื่อมติดกับดินแดนอื่นจะมีการบริโภคพลังงานมากเกินไป คาดว่าเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดวิถีรังสรรค์จะไม่สามารถรองรับการบริโภคพลังงานเอาไว้ได้ เฉินเซี่ยงเพิ่งเดินทางผ่านห้วงมิติมาจากอาณาเขตอสุนีบาตต้นกำเนิดทำให้เขารับรู้ถึงความแข็งแกร่งห้วงมิติและการบริโภคพลังงานเป็นอย่างดี ก่อนอื่นข้าจะต้องค้นหาที่ตั้งของอาณาจักรเทพจวงหยวนให้พบเพราะมันเป็นทางเดียวที่จะได้รับรู้สาเหตุการตายของอาวุโสโร่ เฉินเซี่ยงมีความเลื่อมใสในตัวปรมาจารย์โร่จิ่วหยางเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจะต้องสืบสวนเรื่องนี้ให้กระจ่างชัด เจ้าต้องการให้ข้าไปด้วยกันหรือไม่ เย่เอ๋อกล่าวถาม ข้าไปกับอาจารย์และศิษย์น้องก็พอแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว ปัจจุบันเซียวเซียงหลินได้ทำความรู้จักกับหญิงสาวคนอื่นในหมู่บ้านร้อยบุปผาทำให้นางรับรู้ว่าเฉินเซี่ยงมีคนรักมากมายนับไม่ถ้วนจึงไม่แปลกใจว่าทำไมเฉินเซี่ยงถึงเมินเฉยต่อเซี่ยงเอ๋อและหลิงเอ๋อทั้งที่ทั้งสองต่างงดงามด้วยหน้าตาและเรือนร่าง จิ้งจอกน้อยอยู่กับเซียวเซียงหลินตลอดเวลาซึ่งพวกนางเข้าพักกับกลุ่มคณะของเซียนเซียนเพราะเซียวเซียงหลินต้องการถ่ายทอดทักษะกลั่นสร้างให้กับกลุ่มคณะของเซียนเซียน เฉินเซี่ยงตามมาพบกับเซียวเซียงหลินเพื่อหารือเกี่ยวกับการออกเดินทางระหว่างนั้นเขาพิจารณาว่าสมควรให้จิ้งจอกน้อยพักอยู่ในหมู่บ้านร้อยบุปผาเพราะว่านางมีความแข็งแกร่งก็สมควรรับรองความปลอดภัยของหมู่บ้านร้อยบุปผาในช่วงที่พวกเขาออกเดินทางได้ หลังจากหารือกันเสร็จสรรพพวกเขาก็ได้ข้อสรุปว่าเซียวเซียงหลินเหอฟงหยวนฟงเคอเอ๋อและพี่น้องเซี่ยงหลิงจะออกเดินทางไปกับเฉินเซี่ยง ไม่อยากเชื่อเลยว่าอาวุโสกู่ถงและอาวุโสโร่จิวหยางจะพบเจอชะตากรรมเช่นนี้ เซียวเซียงหลินกล่าวพลางถอนหายใจ ใช่หากพวกเขาไม่ติดตามเทพเจ้าวิถีรังสรรค์ชะตากรรมของพวกเขาก็อาจไม่เป็นเช่นนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่ก้าวเท้าออกจากหมู่บ้านร้อยบุปผา เฉินเซี่ยงออกเดินทางไปตามคำแนะนำของเสี่ยวลี่จือและเซียวไปฟงซึ่งพวกนางได้บอกกับเขาว่าเมืองในดินแดนแห่งนี้ไม่ได้ก่อสร้างในรูปแบบหัวเมืองอันมีกำแพงเมืองล้อมรอบ กล่าวคือเมืองในดินแดนแห่งนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ต่างก่อสร้างในรูปแบบเมืองบนยอดเขาโดยจะเรียกกันว่าเมืองขุนเขา หรือเมืองภูผา เฉินเซี่ยงเดินทางมายังเมืองที่ใกล้กับหมู่บ้านร้อยบุปผามากที่สุดซึ่งเมืองแห่งนั้นมีชื่อว่าเมืองขุนเขาหลงชาน ภูเขาลูกนี้ไม่ได้สร้างจากหินและดินเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวหลังจากมาถึงเขาก็พบว่าพื้นผิวของภูเขาเป็นเหล็กกล้าที่ค่อนข้างทนทาน นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังค้นพบว่าภูเขาลูกนี้มีการใช้ศิลาเซียนวิถีรังสรรค์เข้าร่วมในการก่อสร้างตระหนักได้ว่าสถานที่แห่งนี้มีความกล้าแกร่งยากจะถูกทำลายลง ไม่แปลกใจว่าทำไมจึงไม่ปลูกสร้างในรูปแบบหัวเมืองที่มีกำแพงเฉินเซี่ยงพึมพำขึ้นหลังจากเข้ามาในเขตเมืองเขาก็ค้นพบบ้านเรือนหลายหลังแต่บ้านเรือนเหล่านี้ถือเป็นที่พักอาศัยของบุคคลที่ไม่แข็งแกร่ง เฉินเซี่ยงเดินขึ้นไปถึงระดับความสูง หนึ่งพัน จั้งจึงได้พบเห็นพื้นที่อันมีผืนดินสีทองคำสิ่งนี้สะดุดตาเป็นอย่างมากทำให้เฉินเซี่ยงเดินตรงเข้าไปทันที มีโรงเตี๊ยมตั้งอยู่ที่นี่ว่าแล้วเขาก็เดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมก่อนจะสอบถามราคาที่พักกับเสี่ยวเอ้อ ราคาที่พักเป็นสิบผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ต่อหนึ่งวันเฉินเซี่ยงรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างแพง และแม้กระทั่งอาณาเขตสุนีบาตติ้นกำเดินที่มีผลึกเซียนวิถีรังสรรค์เป็นจำนวนมากก็ยังไม่มีราคาแพงขนาดนี้ เดิมทีพี่สาวหยุนเอ๋อก็มาจากที่นี่หรือจะเป็นไปได้ว่าที่นี่มีเจ้าแม่เต๋าจริงคนอื่นๆทำให้มีผลึกเซียนวิถีรังสรรค์จำนวนมาก เฉินเซี่ยงนึกสงสัยการมีอยู่ของเจ้าแม่เต๋าจริงเป็นเช่นไรกันแน่ เจ้าแม่เต๋าจริงในดินแดนแห่งนี้สังกัดอยู่กับขุมกำลังหรือว่าแยกตัวเป็นอิสระ เมื่อพูดถึงประเด็นดังกล่าวเขาก็นึกเสียดายที่ไม่ได้สอบถามกับจิงหยุนเอ๋อเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เฉินเซี่ยงไม่คิดเข้าพักในโรงเตี๊ยมของพื้นที่สีทองเขาเดินออกจากไปด้านนอกและมองหาโรงเตี๊ยมแห่งอื่น ไม่นานเขาก็พบกับโรงเตี๊ยมทางด้านนอกพื้นที่สีทอง เถ้าแก่ข้าต้องการเช่าที่พักเฉินเซี่ยงเดินมาที่โต๊ะบัญชีแล้วจึงกล่าวถาม ราคาหนึ่งผลึกเซียนวิถีรังสรรค์ต่อการพักสิบวันแน่นอนว่าเจ้าต้องเปิดที่พักไม่ต่ำกว่าสิบวันเถ้าแก่กล่าวตอบ ผลึกเซียนวิถีรังสรรค์หนึ่งก้อนสามารถพักอยู่ได้สิบวันเทียบกับโรงเตี๊ยมในพื้นที่สีทองเฉินเซี่ยงก็คิดว่ามันมีราคาถูกกว่าไหนต่อไหน ถือ ถือเป็นราคาที่สบายกระเป๋าทีเดียว เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม เถ้าแก่พยักหน้าสำหรับคนที่ไม่กังวลถึงผลกระทบจากสงครามที่รุนแรงมักเข้าพักในย่านนี้ ถ้อยคำของเถ้าแก่ทำให้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าการที่ภูเขาแห่งนี้ก่อสร้างด้วยวัสดุที่กล้าแกร่งก็เป็นเพราะป้องกันการพังทลายจากการต่อสู้ที่รุนแรงนั่นเอง หลังจากเข้ามาในที่พักเฉินเซี่ยงก็ตรึกตรองเกี่ยวกับคำแนะนำของเสี่ยวลี่จือและเสี่ยวไปฟงซึ่งทั้งสองบอกไว้ว่าการเข้าร่วมขุมกำลังในเครือข่ายของตระกูลเซียนวิถีรังสรรค์จะทำให้การสืบค้นเรื่องราวต่างๆมีความสะดวก เช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าหากได้เป็นสาวกที่มีสถานะสูงก็จะสามารถสืบค้นเรื่องต่างๆได้ง่ายดายยิ่งขึ้น เสี่ยวลี่จือและเซียวไปฟงได้สืบค้นเกี่ยวกับขุมกำลังในดินแดนแห่งนี้จนสามารถสรุปได้ว่าที่นี่มีแปดตระกูลเซียนวิถีรังสรรค์และการเข้าร่วมขุมกำลังของตระกูลเซียนเหมันค่อนข้างง่ายดายโดยไม่จำเป็นต้องทำพันธสัญญาโลหิตเหมือนกับขุมกำลังของตระกูลเซียนวิถีรังสรรค์อื่น ผ่านไปหนึ่งวันเฉินเซี่ยงก็ได้พบสาวกฝ่ายนอกของตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์ในโรงเตี๊ยมแห่งนี้ โรงเตี๊ยมแห่งนี้มีความสะดวกสบายส่วนราคาที่พักก็ค่อนข้างถูก ดังนั้นจึงมีผู้เชี่ยวชาญแวะเวียนมาเข้าพักอย่างไม่ขาดสาย สาวกฝ่ายนอกขุมกำลังตระกูลเหมันวิถีรังสรรค์มีชื่อว่าหลี่เว่ยเฉิงเขาเป็นชายกลางคนในหลักฐานพลังท้าพบสวรรค์ระดับต้นจากการพูดคุยเบื้องต้นเฉินเซี่ยงก็คิดว่าหลี่เว่ยเฉิงเป็นคนซื่อตรง ปัจจุบันเฉินเซี่ยงจำแลงโฉมรูปลักษณ์เป็นเด็กหนุ่มซึ่งเขาปกปิดกลิ่นอายพลังเอาไว้เพื่อให้ตนเองดูเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญท้าพบสวรรค์ระดับต้น พี่ชายหลี่น้องชายต้องการเข้าร่วมตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์ท่านพอจะมีคำแนะนำแก่ข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มปัจจุบันเขาชักชวนหลี่เว่ยเฉิงมาร่วมกินดื่มด้วยกัน หลี่เว่ยเฉิงเป็นคนซื่อตรงเมื่อได้พบผู้เชี่ยวชาญท้าพบสวรรค์ระดับต้นในย่านที่พักราคาถูกเขาก็รู้สึกเหมือนได้พบมิตรสหาย ดังนั้นจึงพูดกับเฉินเซี่ยงอย่างถูกปากถูกคอ หากหากเจ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญท้าพบเทพข้าก็อาจไม่สามารถรับประกันอะไรได้อย่างไรก็ตามเจ้าเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญท้าพบสวรรค์ ฉะนั้นข้ารับประกันได้เลยว่าเจ้าสามารถเข้าร่วมขุมกำลังฝ่ายนอกตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์ได้อย่างแน่นอนหลี่เว่ยเฉิงจิบสุราแล้วจึงกล่าวต่ออีกว่าแม้จะเป็นเพียงสาวกฝ่ายนอกแต่หากมีความดีความชอบย่อมได้รับการเลื่อนขั้น ที่นี่มีสาขาตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์ประเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปสมัครเข้าร่วมหลี่เว่ยเฉิงกล่าวด้วยรอยยิ้มตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์ยินดีต้อนรับผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถอย่างเจ้าอยู่เสมอ พี่ชายหลี่เผอิญข้าบ่มเพาะพลังอัคคีเพลิงเป็นหลักไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหาในการเข้าร่วมหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่ใช่ปัญหา เชื้อสายของพวกเขาเชี่ยวชาญในอำนาจพลังหิมะน้ำแข็งแล้วจะต้องการสาวกที่บ่มเพาะพลังหิมะน้ำแข็งไปทำไมอีก ตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์ไม่ได้สนใจว่าผู้เชี่ยวชาญที่จะเข้าร่วมมีความเชี่ยวชาญในอำนาจพลังชนิดใดหลี่เว่ยเฉิงตบไหล่เฉินเซี่ยงไปเถอะพวกเราไปที่สาขาตระกูลกันก่อนหลี่เว่ยเฉิงมักตระเวนไปตามเมืองต่างๆแต่ด้วยเหตุบางอย่างทำให้เขาไม่เคยไปที่มหาขุนเขาเซียนอันเป็นที่ตั้งตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์เลยสักครั้ง นี่คือสาขาตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์หลี่เว่ยเฉิงชี้มือไปที่ภูผาน้ำแข็งพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่เลวเลยใช่ไหมเล่า เฉินเซี่ยงพยักหน้าเมื่อครู่ก่อนเขาพบเห็นภูผาเพลิงจึงคาดเดาว่าสมควรเป็นสาขาตระกูลเซียนอัคคีวิถีรังสรรค์หลี่เว่ยเฉิงเดินนำเฉินเซี่ยงเข้าไปยังถ้ำใต้ภูผาน้ำแข็งก่อนจะนำตราประจำตัวออกมาแสดงให้กับยามหน้าประตูพร้อมกับพูดว่าเขากำลังนำพาเฉินเซี่ยงมาเข้าร่วมเป็นสาวก ยามเฝ้าประตูพยักหน้าแล้วจึงเปิดทางให้ทั้งสองเข้าไปด้านใน มีสาวกอตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์จำนวนมากอาศัยอยู่ในนี้หลี่เว่ยเฉิงกล่าวภายใต้ภูผามีถ้ำที่พักอยู่มากมายส่วนโถงถ้ำแต่ละแห่งจะมีความแตกต่างกันไปบางแห่งเป็นแหล่งค้าขายขณะที่บางแห่งเป็นที่พักของบุคคลชั้นสูง กล่าวได้ว่าภูผาน้ำแข็งเป็นดั่งเมืองขนาดย่อมภายในนี้มีทุกสิ่งอย่างครบวงจร อีกทั้งยังมีการทำธุรกิจกับผู้คนนอกขุมกำลัง การเข้าร่วมขุมกำลังตระกูลเซียนเหมันวิถีรังสรรค์ถือเป็นสิ่งที่เรียบง่ายเพียงแสดงสัตย์ปฏิญาณว่าไม่ได้สังกัดอยู่กับขุมกำลังอื่นก็สามารถเข้าร่วมเป็นสาวกได้ทันที แน่ละว่าเงื่อนไขนี้มีไว้สำหรับผู้เชี่ยวชาญท้าพบสวรรค์เท่านั้นและหากเป็นผู้เชี่ยวชาญท้าพบเทพย่อมมีการทดสอบที่ซับซ้อนและยุ่งยาก ปัจจุบันเฉินเซี่ยงอยู่ในรูปลักษณ์เด็กหนุ่มแต่ด้วยหลักฐานพลังในขอบเขตท้าพบสวรรค์ก็ทำให้อาวุโสประจำสาขาเล็งเห็นถึงศักยภาพของเขาจึงให้การปฏิบัติต่อเขาเป็นอย่างดี สาวกในแต่ละสาขาล้วนมีภารกิจที่ต้องจัดการแน่นอนว่าหากทำภารกิจลุล่วงย่อมได้รับความดีความชอบและรางวัลตอบแทนหลี่เว่ยเฉิงกล่าวข้าเดินทางมาที่นี่เพื่อรับภารกิจหากทำสำเร็จตำแหน่งของข้าจะสูงขึ้น อาวุโสประจำสาขายิ้มพยักหน้าครั้นจึงหันมากล่าวกับเฉินเซี่ยงว่าความทะเยอทะยานเป็นสิ่งดีแต่ก็ไม่ควรรับภารกิจที่เกินกำลังของตน เข้าใจแล้วว่าแต่ที่นี่มีภารกิจง่ายๆให้ข้าจัดการบ้างหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มข้าต้องการเริ่มจากงานง่ายๆภารกิจที่ง่ายที่สุดก็คือการไปที่เทือกเขาเพลิงคำรามเพื่อตรวจหาผลึกเซียนอัคคีวิถีรังสรรค์และสายแร่อาวุโสประจำสาขากล่าวปัจจุบันมีสาวกของตระกูลเซียนอัคคีวิถีรังสรรค์กำลังค้นหาอยู่เช่นกันแต่เทือกเขาเพลิงคำรามถือเป็นอาณาเขตของพวกเรา ฉะนั้นพวกเราจำเป็นต้องเร่งมือเพื่อไม่ให้คนนอกได้รับการเก็บเกี่ยว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ